ค่ะเด็กๆนะคะวันนี้นะคะเราก็มาต่อกันนะคะในหัวข้อที่สองนะคะวงจรไฟฟ้านะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันของเรานะคะอ่าหลายอย่างเลยนะคะจำเป็นจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะคะเพื่อทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นทำงานได้ อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่พวกเรารู้จัก อารู้จักดีเลยค่ะโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะคอมพิวเตอร์โทรทัศน์การนำพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะคะมาใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะจะต้องทำให้ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดนะคะผ่านตัวกลางไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าถึงจะสามารถทำงานได้นั่นเองนะคะ เรามาดูค่ะในหัวข้อแรกนะคะที่เราจะต้องเรียนนะคะวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ตัวนำและก็ฉนวนไฟฟ้านักเรียนจะต้องรู้จักนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กไม่เปิดสวิตช์นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นก็จะไม่สามารถทำงานได้นะคะและไม่มีกระแสไฟฟ้าส่งมายังเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะอ่าเด็กๆมาดูค่ะนะคะอ่าเรามาดูหลอดไฟบ้างดีกว่านะคะหลอดไฟทุกคนรู้จักใช่หรือไม่นะคะหลอดไฟนะคะจะสว่างได้ก็ต่อเมื่อมีการอ่าต่อถ่านไฟฉายหรือว่าต่อสายไฟหรือหลอดไฟฟ้านะคะและต่อหลอดไฟฟ้าเข้าด้วยกันกับวงจรไฟฟ้านะคะหลอดไฟถึงจะสว่างได้นั่นเองนะคะทำให้นะคะกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรนะคะเราจะเรียกว่าวงจรปิดนั่นเองซึ่งสายไฟนะคะทำหน้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้าจำให้ดีๆนะคะเด็กๆนะคะสายไฟทำหน้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้าถ้าสายไฟฟ้าขาดออกจากกันจะทำให้กระแสไฟฟ้าเป็นไงคะไหลไม่ครบวงจรนะคะหลอดไฟก็จะดับนะคะเราเรียกว่าวงจรเปิดนะคะถ้าขาดถ้าสายไฟขาดเราจะเรียกว่าวงจรเปิดก็คือกระแสไหลไม่ครบวงจรนะคะทำให้หลอดไฟดับนะคะอ่าทีนี้เรามาดูนี่เลยนะคะเด็กๆนะนี่คือเป็นแผนภาพนะคะแสดงการต่อวงจรไฟฟ้า แบบวงจรปิด คำว่าแบบวงจรปิดแปลว่านะคะ สายไฟจะต้องต่อกันนะคะ ไม่ไม่ขาดนะคะ แบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สายไฟจะต้องต่อกันนะคะ สายแดง สายดำ แล้วก็มีถ่านนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ อ่า ก็จะมีสายแดงนะคะ ต่อมาที่หลอดไฟนะคะ แบบนี้ทำให้หลอดไฟติดนะคะ อ่า ทางด้านขวามือฝั่งนี้นะคะ เด็กๆ ขวามือฝั่งนี้เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ วงกลมแล้วก็มีกากบาทข้างในตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าหลอดไฟนะคะ เราจะเวลาเราเขียนแผนภาพนะคะ แผนภาพการต่อวงจร เราจะใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ เราจะไม่วาดเป็นหลอดไฟนะคะ อ่า เวลานักเรียนเขียนในใบงานนักเรียนจะต้องทำแบบนี้นะคะ อ่า วงกลมข้างในกากบาทนะคะ เราจะเรียกว่าหลอดไฟ ส่วนตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ขีดยาวแล้วก็ขีดสั้นนะคะ ขีดยาวขีดสั้น แปลว่าเซลล์ไฟฟ้านะคะ ขีดยาวนะคะ แทนด้วย บวกนะคะ ขีดสั้นแทนด้วยลบนั่นเองนะคะ อ่า เราจะเขียนเป็นแบบนี้ นี่คือฐานหนึ่งก้อนนะคะ เวลาเขียนนะคะ ต่อไปเราไปดูวงจรแบบเปิดบ้าง นี่คือวงจรแบบเปิดนะคะ หลอดไฟเหมือนกันหนึ่งหลอด แล้วก็มีถ่านหนึ่งก้อน แล้วก็มีสายไฟนะคะ รอบๆนะคะ สายไฟต่อรอบๆ แต่ว่าตรงนี้ค่ะนะคะ จุดดำๆสองจุดนี้นะคะ เห็นไหมว่าสายไฟขาดออกจากกันนะคะ เลยเรียกว่าวงจรเปิดนั่นเอง หลอดไฟติดไหมคะ ไม่ติดนะคะ ถูกต้องนะคะ หลอดไฟจะไม่ติดนะคะ ถ้าสายไฟไม่ติดกันนะคะ ตรงนี้เราอาจจะมา ใส่เป็นสวิตช์แทนนะคะ ใส่เป็นสวิตช์แล้วก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ ถ้าเราเปิดสวิตช์นะคะ หลอดไฟก็จะติด แต่ถ้าเราปิดสวิตช์นะคะ หลอดไฟก็จะดับนั่นเองนะคะ ดูดีๆนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูนะคะ สัญลักษณ์นะคะที่ใช้ในวงจรไฟฟ้านะคะ แทนตัวอุปกรณ์นะคะ เราจะไม่วาดเป็นอุปกรณ์นะคะ อ่า เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์แทนนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นการต่อเข้าด้วยกันของวงจรนั่นเองนะคะ นี่เด็กๆดูให้ดี มีทั้งหมดเจ็ดสัญลักษณ์ที่คุณครูให้มานะคะ ตรงนี้สัญลักษณ์ที่หนึ่งแบบนี้เราเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้าเห็นไหมคะ เซลล์ไฟฟ้า เซลล์ไฟฟ้าก็คือ หนึ่ง ขีดยาวแล้วก็ หนึ่ง ขีดสั้นนะคะ นี่นะคะ ต่อเข้ากันแบบนี้ ขีดยาวแล้วก็ขีดสั้นนะคะ แล้วก็ขีดสายไฟออกไป ลากสายไฟออกไปทั้งสองฝั่งนะคะ เราเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้า ก็คือถ่านหนึ่งก้อนนั่นเอง เรียกว่าเซลล์ไฟฟ้า ส่วนอันที่สองนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ก็คือถ่านสองก้อนขึ้นไป เราจะเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะ อ่า การใส่ถ่านสองก้อนก็ใส่แบบนี้เลยค่ะนะคะ ถ่านก้อนที่หนึ่งก็ขีดยาว ขีดสั้น ถ่านก้อนที่สองก็ขีดยาว ขีดสั้นต่อกันแบบนี้เลยนะคะ เราเรียกว่าแบตเตอรี่ ถ้าเราเขียนแบบนี้ แสดงว่าเราใส่ถ่านกี่ก้อนคะ สองก้อนนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปสายไฟ สายไฟขีดเส้นยาวเส้นเดียวเลยนะคะ ง่ายๆ สวิตช์ค่ะ ถ้าเป็นสวิตช์นะคะ ถ้าเรียนในวงจรนั้นจะต่อสวิตช์เข้าไป ก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ ใส่จุดสองจุดแบบนี้ แล้วก็ขีดสวิตช์ขีดสั้นนะคะ ขีดตรง มุมนะคะ มุมใดมุมหนึ่ง แบบนี้เรียกว่าสวิตช์เปิดนะคะ ทำให้หลอดไฟดับ เพราะว่าสายไฟไม่ต่อกันนะคะ ถ้าอยากให้หลอดไฟติดก็ต้องสับสวิตช์ลงนะคะ อ่า อันที่ห้านะคะ คือแอมมิเตอร์นะคะ แอมมิเตอร์นะคะ คือตัววัดกระแสไฟฟ้านะคะ ก็จะใส่วงกลมแล้วก็ตัว A ข้างในนะคะ โวลต์มิเตอร์ ตัววัดความต่างศักย์ไฟฟ้าก็จะใส่วงกลมแล้วก็ใส่ตัว V ด้านใน หลอดไฟนี่นะคะ ที่เด็กๆจะต้องนำไปใช้หลอดไฟก็วงกลมแล้วก็กากบาทด้านในง่ายๆเองนะคะ แค่นี้เองจำได้ไหมเอ่ยนะคะ อ่า ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะนะคะ ตัวอย่างของการเขียนนะคะ แผนภาพแบบนี้เลย คุณครูจะให้แผนภาพแบบนี้มาให้ภาพหลอดไฟแบบนี้ แล้วก็ให้สายไฟต่อมายังถ่านนะสายไฟขั้วบวกต่อมายังถ่านขั้วบวกขั้วลบแบบนี้นะ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนเป็นแผนภาพเหมือนฝั่งขวาฝั่งนี้ ถ้าหลอดไฟเราก็เขียนสัญลักษณ์เป็นวงกลมและก็กากบาทนะคะ แล้วก็ขีดสายไฟ ขีดสายไฟ ขีดสายไฟ ถ่านหนึ่งก้อนก็ใส่ถ่านเข้าไปค่ะ ขีดยาวแทนบวก ขีดสั้นแทนลบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปทำในแบบฝึกกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ประกอบไปด้วยแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ แหล่งกำเนิดมีอะไรบ้างคะ แหล่งกำเนิดก็เช่นนะคะ แบตเตอรี่ ถ่านนะคะ แล้วก็จะมีสายไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเอง ก็คือหลอดไฟนะคะ ตัวอย่างนะ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเช่นถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ทำหน้าที่ให้พลังงานนะคะ ให้พลังงานไฟฟ้า สายไฟฟ้าเป็นตัวนำไฟฟ้าทำหน้าที่ในการเชื่อมระหว่างอะไรคะ ระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าด้วยกัน เครื่องใช้ไฟฟ้ามีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานอื่น เช่นนะคะ ถ้า พัดลมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นพัดลมนะคะ พัดลมก็จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล ก็คือทำให้ใบพัดหมุนแล้วก็ทำให้อากาศเย็นนะคะ ทำให้ ทำให้เราเย็นได้นั่นเองนะคะ ก็คือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงาน อ่า เป็นพลังงานกลนะคะ เป็นพลังงานลมนะคะ อ่า ต่อไปวัตถุที่นำไฟฟ้าได้นะคะ เมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟสว่างเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านะคะ ถ้าวัตถุใดที่ต่อเข้ากับวงจรแล้วหลอดไฟสว่างเราจะเรียกว่าตัวนำ ส่วนวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเมื่อต่อเข้ากับวงจรแล้วจะทำให้หลอดไฟไม่สว่างเราเรียกมันว่าฉนวนนะคะ มีสองคำนะ คำว่าตัวนำไฟฟ้าก็คือสามารถต่อแล้วทำให้หลอดไฟติด แต่ถ้าคำว่าฉนวนไฟฟ้าก็คือต่อแล้วทำให้หลอดไฟไม่ติดนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ใช้ ประจุไฟฟ้าผ่านได้ ก็คือให้ประจุไฟฟ้าผ่านได้ ส่วนมากจะเป็นพวกโลหะนะคะ เป็นเงิน เป็นทองแดง อลูมิเนียมนะคะ โลหะก็จะมี พวกเงิน ทองแดง อลูมิเนียม พวกนี้นะคะ เป็นโลหะนะ พวกนี้สามารถนำไฟฟ้าได้ อย่างเช่นในสายไฟก็จะมีโลหะที่ชื่อว่าอะไรคะ ทองแดงนั่นเองนะคะ ที่อยู่ข้างในนะคะ ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ ประจุไฟฟ้าก็จะไหลผ่านนะคะ ในสายไฟ เรามาดูต่อไปฉนวนไฟฟ้าค่ะ คือวัสดุที่ไม่ให้ประจุผ่านนะคะ ไม่ให้ประจุผ่าน อย่างเช่นอะไรบ้างที่ไม่ยอมให้ประจุไฟฟ้าผ่าน เช่น ยาง ผ้า แก้ว พวกพลาสติก พวกนี้จะไม่ยอมให้ไหลผ่านนะคะ เราจะเรียกมันว่าฉนวนไฟฟ้า เอามาทำอะไรล่ะ เอามาทำตัวห่อหุ้มตัวไฟฟ้าที่นำไฟฟ้าได้ไงคะ อย่างเช่น สายไฟใช่ไหม เด็กๆเห็น เคยเห็นสายไฟใช่ไหมคะที่เป็นสีดำนั่นแหละคือเป็นวัสดุที่ทำมาจากยางนะคะซึ่งเอาไว้ห่อหุ้มนะคะทองแดงเอาไว้เพื่อไม่ให้ประจุไหลออกมานะคะจะได้ไม่ช็อตนะคะเวลาเราจับสายไฟนะคะ อ่านะคะเดี๋ยวเด็กๆไปทำ